ก่อนไปทำงาน งานต้องได้นะ มาตัดหญ้าก่อนมา อยู่กับหญ้าให้ได้หน้าฝน เด้อเลย โอเค โก้ อ่ะ พี่ก็ทำงานได้ นะครับ สบายโล่งสะอาดตาครับ ใช้เวลาไม่นาน นักบิน พร้อมสายสะพาย โอเคครับ ไปทำงานประจำได้ สะอาดแล้ว